ผมซื้อมา6,600อะ Windows 7โคตรแรงอะแต่เวลาเปิดคอมมันช้า
ไปเป็น SSD ตัวเดียวก็ ชิวแล้ว
ผมเวลาลงเซิร์ฟแม่งมันต้อง1-1อะพี่ มันถึงจะได้อะ
อ๋อ อ๋อ
FPS มันตกแล้วมัน lag แตกตายเลยอะ
อืมโอเค
ฟังแค่มีเธอกับฉัน
มันเกิน
พี่เคยเล่นโปรไหมพี่ชาย
ฮะ
พี่เคยเล่นโปรไหม
ไม่เคยเพิ่งเคยเล่นเนี่ย ดันมาดันมา
ขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่อง
ตาย ตายหนึ่งครับตายหนึ่ง มันมีโปรอะไรมั่งอ่ะ
มันมีล็อกหัวเก็บของเร็ว เยอะอยู่อะพี่ชาย
แล้วก็อะไรมั่งอ่ะ
มัน ล็อกหัวดิด1 วิ
อืมแล้วก็
แค่เนี้ย ดูกรอบดูเลือดแค่เนี้ย
อ๋อ
มันน้อยหรอกผมว่า แต่พวกทะลุวิ่งโดดเร็วเฮียอะไรมันไม่มีหรอกผมว่าที่มันโพสผมว่ามีแต่เกรียนเท่านั้นแหละ
โอ้แค่นี้ก็เกลียดละเอง ที่จะบอก
ผมขอแค่ดี1 วิอะเกรียนแล้ว อันเดียวก็พอ ดังว่าพอแล้วฉันจะอยู่ตรงนี้แล้ว
พี่เจอโปรเหมือนกันเนี่ย โปรเจอโปรไอ้สัส
โปรมันเต็มเซิร์ฟ เดียวก็พอ